สวัสดีครับผมวันนี้ช่องเกมพาเพลินหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับเราก็จะมีคลิปลงกันแล้วเย่ คลิปนี้เราก็จะมา ทำ มุมนั่งเล่นส่วนหลังบ้านนะครับดูซิว่าจะมีเป็นไงบ้างก็ไปดูกันเลยครับเราก็ทำการปรับพื้นที่หลังบ้านของเราที่อยู่หลังห้องน้ำนี่นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ดูดีมากเลยกับ มุมอย่างนี้นะครับพอเราหันไปวิวก็จะเป็นวิวหลังบ้านครับที่มีบ่อปลา ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้เราก็ทำปลูก ต้นอะไรไม่รู้นะครับไว้รอบสระแม่ผมเป็นคนปลูกไว้นะครับเผื่อไว้ให้ปลากินในอนาคตนะครับ อันนี้ก็ เราก็ทำการปลูกฟักไอติมเลยนะครับแล้วก็รอมันโตนิดหน่อยแล้วก็จะทำการ รอไปเรื่อยนะครับแล้วก็ จุดประสงค์ของคลิปนี้ก็คือเราจะทำการปรับหน้าดินตรงนี้ครับให้มันเท่าเพื่อนมันนะครับประมาณนี้เราจะไปถมที่นั้นนะครับให้มีที่กว้างเยอะเราจะทำที่นั่งเล่นแล้วก็ จะเอา ฟิวเจอร์ ไอ ป้ายไวนิลนะครับมากางไว้แล้วก็ปิดไว้นะครับเราก็จะทำเป็นเหมือน จุดพักผ่อนนะครับเล็กๆน้อยๆที่อยู่หลังห้องน้ำอีกที ประมาณนี้เลยก็ค่อยๆสร้างนะครับ อนาคตก็อาจจะทำเป็นห้องครัวเพิ่มนะครับตรงนั้นก็จะทำเป็น ตรงนั้นห้องครัวก็จะทำเป็นห้องเก็บของเก่านะครับตรงนั้นก็จะทำแต่งบ้าน สักหลังนึง ก็ตรงนี้ก็จะเลี้ยงปลานะครับ เผื่อไว้อนาคต เราก็จะทำการขุดดินไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับค่อยๆถม เราก็จะทำการปรับให้มันตรงๆครับให้มันเปียงๆครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะทำการเอาดินที่เราใส่ในบุ้งกีนะครับไปถมตรงนั้นนะครับให้ดินมันเท่ากัน นั่นนะครับตังข้างบนนี้นะครับ ประมาณนี้เราก็จะค่อยๆทำนะครับ อันนี้นี่มันเป็น บ่อ บ่อบ่อส้วมนะครับแล้วก็เอาทรายมาปิดไว้เพื่อให้ดับกลิ่นมันด้วยชั่วคราวไว้ก่อนนะครับประมาณนี้
คุยเสร็จแล้วยืนบังเฟรมอีก
ไม่เป็นไร ทุกคนครับเราจะเราขุดไปประมาณนึงแล้วก็ได้ประมาณนี้เลย ดินก็ประมาณนี้ค่อยๆถมนะครับ อันนี้ก็ผมก็เหนื่อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะพักแป๊บหนึ่ง เนี่ยกาเนี่ยมันอีทขนาดนะครับอูซื่อๆนี่ ประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะขุดถึงแนว นี้นะครับ ไปถึงนี้ เอาออกหมดหมดเลยนะครับจะทำเป็นที่เรียบๆอย่างนี้ไว้ ทำแบบมุม เล็กๆนะครับมุมนั่งเล่นนะครับ ให้ดูบ่อปลาอย่างนะครับของการทำคลิปนี้คือผมไม่มีคลิปจะลงครับ คือเอาง่ายๆคือไม่มีคลิปจะลงจริงๆนั่นแหละห่างหายไปหลายวันมากเลยครับส่วนรถยนต์นี่ก็อยู่อู่อยู่นะครับ ก็ให้ตังค์ช่างละรอเขาเบิกอะไรมาอีกทีนะครับก็จะขอบินไปเสร็จเดี๋ยวก็จะมาแจ้งชี้แจงกันทีนะครับก็ประมาณนั้น ก็โอเคนะครับสำหรับวิวนั้น รถยนต์ก็ค่อยๆซ่อมครับประมาณสักสามเดือนก็น่าจะได้ขับละแล้วก็ค่อยไปทำสีเอาที่แถว แม่ฮ่องสอนครับก็จะให้ลุงทุบโครงอะไรให้มันดีๆก่อนนะครับ อืมก็ประมาณนี้เลย ก็ทำการพักก่อนพักไปนะครับก็มาดู เอ บิว นะครับ เอ บิว ต้นผมก็ค่อยๆโตทีละนิดทีละนิดครับอันนี้เราเอา ของใบ ต้นมะพร้าวนะครับมาบังรีไซเคิลนะครับรักโลกนะครับประมาณนี้เลยไว้บังแดดนะครับเผื่อ บางทีมันได้แดดเยอะเกินไปมันก็ไม่ดีครับอย่างต้นนี้ก็น่าจะ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับมันสีน้ำตาลนี้น่าจะเค็มดินหรืออะไรสักอย่างนะครับสีน้ำตาลเต็มหมดเลย กลัวตายนะครับซื้อมาค่อนข้างแพงอยู่แต่ก็น่ามันน่าจะมีความสู้ชีวิตอยู่นะครับเพราะใบอ่อนก็เริ่มแตกแล้วนิดนึง อืมประมาณนี้ อันนี้ก็เดี๋ยวก็น่าจะร่วงนะครับหรือว่าไม่ร่วงไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ก็ต้นมะไฟนะครับเริ่มออกผลแล้ว นี่ เต็มเลย ปีนี้ก็ไม่รู้จะขาย โลกี่บาทดีนะครับ น่าจะขายสักโลยี่สิบบาทนะครับ เพราะบางทีบางลูกแบบมันฝ่อคือมันไม่มีเนื้อข้างในมันนะครับก็ ประมาณนี้เลย เด็ดมากินลองชิมกันนี่นะครับผมก็จะทำการแกะข้างในกินนะ โอ้ข้างในมีเนื้อนะครับค่อนข้างเยอะเลย อืม มันยังไม่ค่อยสุกดีครับมันก็เลยเปรี้ยวๆนิดนึง อีกอย่างนะครับเราก็ทำการขุดหลุมไว้ตรงนี้เต็มเลยนะครับตรงนู้นก็มีนะครับขี้เกียจพาไปตรงนั้นก็มีอยู่ หลุมละ ข้างละห้าหลุมนะครับเอาไว้ปลูกต้นมะพร้าวสูงๆเลย เพื่อความสวยงามนะครับเหมือนไอ้พวกนี้ ตรงนั้นก็มีต้นนึงอันนี้ก็ผมก็ขุดไว้สี่หลุมนะครับตรงนู้นตรงนั้นสองนี่ก็สองครับ ก็ขุดตรงนี้ครับ หนึ่ง สอง สามสี่ ประมาณสี่หลุมนะครับ เอาไว้ปลูกต้นมะพร้าวนะครับให้มันแบบเอาปลูกมะพร้าวน้ำหอมครับเพื่อจะทำการเก็บเกี่ยว ปลูกไว้แล้วก็รอเก็บเกี่ยวให้ มันเอาไปขายแล้วก็ได้ตังค์แล้วก็มาพัฒนาส่วนหลังบ้านให้แบบได้กำไร ไว้ใช้ต่อยอดในอนาคตอีกทีนะครับก็ประมาณนั้นแหละ ครับเมื่อวานผมก็จะพามาดูเป็ดนะครับผมว่างก็นี่นะครับ กวนส้นตีนมากเลยครับตัวนี้แทนที่มีที่ฟักไข่ดีๆตรงนู้นนะครับไม่เสือกฟักนะครับมาฟักตรงนี้เฉยเลยใกล้ทางเข้าด้วยเยี่ยมไปเลยไม่รู้แม่ตัวไหนนะครับ ประมาณนี้นะทุกคนหลังจากผ่านมาประมาณ สามสิบสี่สิบกว่านาทีเราก็ ทำประมาณนี้เลยนะครับครับหลังจากเราทำเราก็ทำการปรับหน้าดินตรงนี้นิดหน่อยนะครับให้มันเป็นเปียงๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ให้เป็นที่ราบประมาณนี้นะครับนี่เราก็จะทำเป็นจุด ที่นั่งนะครับเดี๋ยวก็อนาคตก็อาจจะทำการฉาบปูนนะครับให้มันแน่นๆผมปูนอันนี้ก็ทำเป็นบันไดขึ้นไปนะครับประมาณนี้ นี่ตรงนี้ก็มีความสูงขึ้นนะครับ สูงขึ้นเยอะเลยจากเมื่อกี้ที่มันเป็น ที่ราบนะครับที่ราบลงมาอันนี้เราทำเป็นเหมือนภูเขาเลยนะครับประมาณนี้ นี่ ตรงนี้เนาะไอ้ต้นนี้ก็เดี๋ยวก็น่าจะทำการตัดทิ้งนะครับแล้วก็จะทำการถมดิน เพราะมันเกะกะนะครับมุมข้างบนก็จะประมาณนี้เลย นี่นะครับอู้ซื่อๆนะครับแยกการมันง่ายเหมือนซัมหีนะครับ ซัมหีถอกไว้เย็กกำเดียวครับแยกการเนี่ยมันอีขนาดนะครับดูกว่าจะเสร็จแต่ละอย่างนะครับ เหงื่อตกนะครับได้แผลนิดหน่อย ตรงนี้มันแข็งๆครับแต่มันก็ไม่ไม่เป็นไร อีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวก็น่าจะหายดีเอง ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากไปละ